สวัสดีนักเรียนนะครับวันนี้ครูก็จะมาเฉลยโจทย์ในม หนึ่ง เล่มหนึ่งนะครับหน้าสามสิบเจ็ด นะข้อแปดใหญ่นะครับ อันนี้เป็นโจทย์ปัญหานะเรามาอ่านโจทย์กันนะครับเขาบอกเรือดำน้ำลำหนึ่งนะครับเรือดำน้ำลำหนึ่งเนี่ยออกสำรวจเรืออับปางนี่นะครับ เรืออับปางอยู่นี่นี่เรืออับปาง นะ อยู่นี่ นะครับ อันนี้เรืออับปางนะอันนี้ ผิวน้ำทะเล นี่อันนี้ผิวน้ำนะผิวน้ำทะเลนะครับ ผิวน้ำนี่นะ เขาออกสำรวจเรืออับปางเนี่ยซึ่งจมอยู่ก้นทะเลที่ระดับ ลบเก้าสิบสองเมตรอ่า อันนี้ มันจมอยู่ ใต้น้ำนะจมอยู่ใต้น้ำคือ ใต้ทะเลนะ มันก็จะติดลบ นะถ้าเหนือ เหนือผิวน้ำนะค่าความสูงก็จะเป็นบวกนะครับอันนี้เป็นการวัดระดับสากลเลยนะถ้า ผิวน้ำเหนือผิวน้ำก็เป็นบวกข้างใต้ผิวน้ำก็จะติดลบนะอันนี้ มันอยู่ใต้น้ำเนี่ยลบเก้าสิบสองเมตรนะก็ลึกอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้จาก ระดับน้ำทะเลนะอันนี้หมายถึงว่า ลบเก้าสิบสองเมตรเนี่ยจากระดับน้ำทะเลในสภาพหงายนะคือเรือมันหงายอยู่นะ เขาบอกว่าเมื่อเรือดำน้ำเนี่ยเมื่อเรือนะ เมื่อเรือดำน้ำเนี่ยลงไปถึงระดับลบหกสิบแปดเมตรก็คือ ลงไปไม่ถึงเรือนะไปแค่นี้ ไม่ถึงไม่ถึงตัวเรือนะลงไปที่ ระดับลบหกสิบแปดเมตรนะจากระดับน้ำทะเลเนี่ยเขาได้พบกับดาดฟ้าของเรือที่อับปาง นะคือเรือมันจะมีจะมีดาดฟ้า นะ ขึ้นมานะของเรือที่อับปาง คือไปเจอ ดาดฟ้าก่อนนะยังไม่ถึงตัวเรือนะเพราะตัวเรือมันจะมีดาดฟ้าขึ้นไปนึกออกใช่ไหม มีดาดฟ้าขึ้นไปนะ เขาบอกอยากทราบว่าเรือที่อับปางนี้มีความสูง นะจากท้องเรือถึงดาดฟ้าประมาณกี่เมตร เอาละ อันนี้คือเรือใช่ไหมอันนี้คือดาดฟ้า นะซึ่งมัน ติดกันอยู่อ่ามันติดกันอยู่แต่ว่ามันจะสูงขึ้นไปนะนี่เรือดำน้ำเนี่ยเขาก็ดำลงไปจากผิว ผิวน้ำนะผิวน้ำทะเลนะก็ลงไปลงลำลงไปเลยปื๊ดฟึบนี่ลงไปพอไปพอไปถึง ดำไปถึง ระยะทางลบหกสิบแปดเมตรก็จะเจอกับดาดฟ้าของเรือ นะ นะนี่คือตัวสีดำๆเนี่ยคือดาดฟ้า นะไอเรือดำน้ำก็คือสีแดงๆเนี่ยนึกออกไหมส่วนตัวเรือเนี่ยคืออยู่ตรงนี้ อ่า ประมาณนี้นึกออกไหม เพราะจากผิวน้ำถึงตัวเรือคือแค่นี้ นี่อันนี้คือดาดฟ้า อันนี้คือเรือดำน้ำสีแดงๆนะไม่งงนะ เอาละเขาก็ดำไปเลย ปื๊ดลงไปเนี่ยลบหกสิบแปดเมตร นะแต่จากผิวน้ำถึงตัวเรือเนี่ยลบเก้าสิบสองเมตร นะคำถามก็คือว่าเขาอยากทราบว่า เรือที่อับปางนี้มีความสูงจากท้องเรือนี่คือท้องเรือ ตำแหน่งนี้ท้องเรือนี่ตำแหน่งนี้ท้องเรือ นะ ถึงดาดฟ้านะคือคือ ระยะจากนี่ถึงนี่นะก็คือตรงนี้นั่นเอง นะมีค่าประมาณกี่เมตรนะครับ เราก็เอา ต้องหาระยะห่างตรงนี้นะ นี่กูถามนิดนึงว่าไอ้ลบหกสิบแปดเมตรกับลบเก้าสิบสองเมตรเนี่ยใครมากกว่ากัน นะบางคนอาจจะตอบว่าลบเก้าสิบสองเมตรมากกว่า เพราะเลขมันเยอะไม่ใช่นะครับเรียนเข้าใจผิดแล้วนะครับ เก้าสิบสองเมตรเนี่ย มันติดลบนะ มันจะน้อยกว่านะเพราะว่าเลขมากเนี่ยถ้าใส่ลบเข้าไปมันจะน้อยนะ แต่ถ้าเลขน้อยหกสิบแปดเนี่ยมันน้อยถ้าใส่เลขลบเข้าไปมันกลับมากกว่าเพราะลบมากคือน้อยลบน้อยคือมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็เอามาเขียนบนเส้นจำนวนอ่านะครับเขียนเส้นจำนวนขึ้นมาเลยเพื่อจะหาระยะห่างนี่คือเส้นจำนวนปื๊ดขึ้นมานี่คือศูนย์ ลบหกสิบแปดก็คืออยู่ตรงนี้ลบเก้าสิบสองอยู่ตรงนี้แต่ว่าลบหกสิบแปดมากลบเก้าสิบสองนี่คือน้อย เรา จะต้องเอาลบหกสิบแปดตั้ง แล้วก็เอาลบเก้าสิบสองมา ลบ อ่า ก็คือจะกลายเป็นลบหกสิบแปดลบกับลบเห็นไหมลบเปิดวงเล็บลบ นี่เป็นอย่างนี้ นะครับเราต้องเอาตัวมากตั้งนะ หกสิบแปด ติดลบเนี่ยนะ ลบหกสิบแปดลบกับลบเก้าสิบสองลบเจอลบเป็นบวกนะมันก็เลยกลายเป็นอะไร มันก็เลยกลายเป็น ลบหกสิบแปด บวกกับเก้าสิบสอง ถูกไหม ลบหกสิบแปดบวกเก้าสิบสอง นะครับ ซึ่งลบหกสิบแปดบวกเก้าสิบสองนะเราก็จะมีหลักยังไง คือค่าของมันเนี่ย มันเป็นบวกแน่นอนนะเพราะว่าเก้าสิบสองเนี่ยมัน เป็นค่าที่มากกว่านะกำลังบวกมันเยอะกว่า นะการที่เอาลบหกสิบแปด การที่เอาลบหกสิบแปด ตัวนี้นะ ไปบวกกับเก้าสิบสอง นะเราเอาจำนวนลบไปบวกกับจำนวนบวก เราก็ดูว่ากำลังข้างบวกหรือข้างลบมันแรงกว่านะสรุปว่ากำลังข้างบวกมันแรงกว่ามันก็เลยออกเป็นเครื่องหมายอะไร เป็นเครื่องหมายบวกก่อน นี่ ส่วนตัวเลขนะก็คือเอาเก้าสิบสองตั้งแล้วหาส่วนต่างเลยลบด้วยหกสิบแปด ก็ลบปกติ นะสองลบแปดไม่ได้ยืมมาเป็นสิบสอง สิบสองลบแปดได้สี่ นะ เก้าก็เหลือแปด แปดลบหกได้สองก็เป็นยี่สิบสี่แล้วก็เขียนไว้เลย บวกยี่สิบสี่นี่อย่างนี้ ซึ่งครูได้เขียนคำตอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสรุปแล้วคือลบหกสิบแปดไป ลบกับลบเก้าสิบสองก็คือลบหกสิบแปดบวกเก้าสิบสองนะก็จะเป็นยี่สิบสี่เมตรนั่นเองข้อนี้ก็ตอบยี่สิบสี่เมตรสรุปก็คือเรืออับปางนะครับเรืออับปางก็จะทำไม เรืออับปางก็จะ มีความสูงนะจากท้องเรือถึงดาดฟ้าเนี่ย โดยประมาณก็คือยี่สิบสี่เมตรนั่นเอง วันนี้ก็ตอบยี่สิบสี่เมตรนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ